สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไป นากันนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ไปเก็บผักขี้เหล็กกันนะคะ ไปกันเลย เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเลยนะคะ
โอ้โฮ อันนี้ไปกับคุณยายนะคะ บรรยากาศเหมือนตอนที่เราไปเดินทางไกลนะคะ อู้ลงไปแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ
ชันมากเลยค่ะ น้ำคือเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
โอ้โฮ ยายเดินเร็วมาก
แล้วก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
โอ้โฮ อันนี้ข้ามลำธารเล็กๆค่ะ มีก้อนหิน เราลองจับน้ำดูแล้วเป็นยังไงคะ
เย็นมากเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ เอาตอนนี้ปีนค่ะ ปีนขึ้น
คือจะ ล้มอยู่แล้ว เพ <laughs> ราะว่ามันชันมากๆ
โอเค โอ้โห ปีน ปีน เอาคุณยายมา อึ๊บ ไหวไหมครับ ไปแล้วครับ เดินต่อไป อันนี้บรรยากาศร้อนไหมคะ
ร้อนแบบมากๆเลยค่ะ
เดินมาแล้ว สองยายหลาน กับถุงพลาสติก1ใบ <laughs>
<laughs> ก็เดินไปเลยนะคะ เดินหาต้นขี้เหล็กนะคะ
แล้วซ้ายมือเป็นทุ่งนาใช่ไหมคะนั่น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่านาปลัง เห็นแล้วค่ะ อ้าว เริ่มทำการแล้ว น้องพลอยทำยังไงคะ
เด็ดเลยค่ะ
เด็ดเลย
ติดเด็ดเลย
เด็ดง่ายไหมคะ
เด็ดง่ายค่ะ เด็ดเลยค่ะ
ยายบอกว่าช่วงนี้มันหายากนะคะ เด็ดเด็ด
นี่
เด็ดค่ะ
เด็ดแล้วก็เด็ดแล้วก็เด็ด
โอ้ ขมักเขม้นมาก โอ้โห
เก็บ
เก็บผัก
ผักนะคะ
หลังจากนั้นทำอะไรต่อคะเนี่ย เก็บเสร็จแล้ว โอ้โห ได้ถุงหนึ่งเลย
แล้วก็ลองจับน้ำเพราะว่าน้ำเย็นมากๆเลยค่ะ
ลองเล่นน้ำ แต่น้ำก็มีกลิ่นนิดหน่อยใช่ไหมคะ เพราะว่า
ปิ่นนิดหน่อยเพราะว่าน้ำเขามันตื้นค่ะ
น้ำมันน้อยเนาะ
ใช่
โอ้ แต่ว่าบรรยากาศเสียงดีมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เหมือนเราอยู่ในลำธารชิลๆเลยค่ะ
อันนี้ช่วงที่น้องพลอยกำลัง เล่นลำธารเล็กๆอยู่นะคะ ตอนนี้เก็บเสร็จหรือยังคะ
เก็บเสร็จแล้วค่ะ
โอเค อันนี้ซ้อมเดินทางไกลนะคะทุกคน
<laughs> ก็จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวมันขามันติดกับหิน
อ๋อ
เดินขึ้นได้แล้วค่ะ ขึ้นไปต้องขึ้นไปเร็วๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะขึ้นช้าและมันก็จะชัน เดี๋ยวเราตีลังกานะคะ ไปกันเลย
อันนี้ทุ่งนาของคุณยายค่ะ
เขียวมากเลยค่ะ
เย
เย้
สำหรับวัน้นี้
พบกันใหม่ช่วงหน้านะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย